องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจัดแข่งขันกีฬาฟุตซอลสร้างพื้นฐานนักกีฬาคุณภาพ เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2565 ที่สนามกีฬาฟุตซอลภายในสนามกีฬาจังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2565 องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายชลอกลิ่นเสียงดี รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้เป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันกีฬาดังกล่าว ซึ่งมีนายเจนตาลเลี้ยง ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอล โดยพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้เล็งเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย ด้วยการเล่นกีฬาฟุตซอล ทำให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทำให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรง ตลอดจนห่างไกลยาเสพติด และอบายมุขต่างๆ อีกทั้งยังเป็นการพัฒนายกระดับกีฬาฟุตซอลของจังหวัดพิจิตรให้มีทักษะที่สูงขึ้น และเป็นนักกีฬาฟุตซอลที่มีคุณภาพของจังหวัดพิจิตร โดยกำหนดแข่งขันตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน 2565 ถึงวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 รวม 12 วัน มีนักกีฬาฟุตซอลเข้าแข่งขันจำนวน 167 ทีม แบ่งการแข่งขันเป็น 10 รุ่น ประกอบไปด้วยรุ่นอายุ 8-18 ปี รุ่นเยาวชนชาย รุ่นเยาวชนหญิง และรุ่นอาวุโส 40 ปีขึ้นไป โดยแต่ละรุ่นชิงเงินรางวัลชนะเลิศจำนวน 5,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศสำหรับคู่แข่งขันเปิดสนามคู่แรก รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ทีมป๋าเปรมมน.ทับคล้อ พบกับทีมหัวดงจูเนียร์ ผลการแข่งขันทีมหัวดงจูเนียร์อาศัยความคล่องแคล่วทำประตูนำทีมป๋าเปรมมน.ทับคล้อไปได้ถึง 4-0 ส่วนคู่ที่ 2 ระหว่างทีมชมรมฟุตบอลอาจารย์ประภัย พบกับทีมเทศบาลตำบลโพประทับช้าง ซึ่งการแข่งขันทีมเทศบาลตำบลโพประทับช้าง ยิงประตูได้ถึง 7-0 อย่างไรก็ตามผู้สนใจสามารถเข้าชมการแข่งขันได้ที่สนามกีฬาฟุตซอลภายในสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ ทีมข่าวอบจ.พิจิตรรายงาน